สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็ยืนอยู่ที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ วันนี้น้องแหม่มก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นรถคอกรั้วเพลาลอยนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันกันเลยทีเดียวค่ะ กับคันนี้นะคะ ได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่ากับ TOYOTA REVO Single Cab สองจุดแปด ENTRY ปี สองพันยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ในราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า ในส่วนของล้อนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นล้อแม็กเวลคู่หน้าทั้งสองข้างเลยนะคะยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ตามมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยค่ะ เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู อย่างดีเลยนะคะผ้าใบหนา แปด ชั้น รองรับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันกันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะคอกรั้วของเรานะคะ มีความสูงถึง สิบ ชั้นครึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ หนาอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าบรรทุกได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันนะคะ มาดูด้านล่างกันนะคะ โช้คของเรานะคะมีมาให้ถึง สี่ ต้นเลยนะคะแหนบก็เสริมมาให้ถึง สิบสอง แผ่นนะคะยางอะไหล่เราก็มีมาให้ด้วยบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างอึดทนแน่นมากๆเลยค่ะ ตามมาชมภายในรถกันบ้างนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำดูแลรักษาง่ายคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำเช่นกันค่ะ คันนี้ได้ปีใหม่นะคะ ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อม เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ กับ TOYOTA REVO Single Cab สองจุดแปด ENTRY ปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และใครที่ออกรถเดือนนี้นะคะลุ้นรับฟรี iPhone สิบสี่ Pro Max กันไปเลยจ้า ใครที่สนใจก็ติดต่อน้องแหม่มมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง และรีบโทรกันเข้ามานะคะ